ได้ เอาไปเราต้องการทุกอย่างนะที่แล้วแหละ เขาเขาสูบที่กรมชลสูบออกตลอดปริมาณมันถึงปกติอ่ะเราก็อุ่นใจแต่อย่างเงี้ยถ้าเกิดฝนตกหนักๆขึ้นมาเนี่ยมันก็จะขึ้นมา เยอะอ่ะนะฮะเราก็เลยต้องระวังก่อน เนาะ ยินดียินดีครับพี่สู้ๆ
ต้องลงยี่สิบเซนนะครับ
ต้องลงไปอีกต่ำกว่าร้อยสามสิบถึงจะเขียว
ครับสำหรับตอนนี้สถานการณ์ของเรื่องของน้ำท่วมในเทศบาลนครรังสิตตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับผม
ตอนนี้สถานการณ์ก็เริ่มคลี่คลายนะครับแต่ว่าในพื้นที่บางจุดเนี่ยก็ยังมีน้ำท่วมขังอยู่เราก็พยายามที่จะไปเข้าไปนะครับช่วยเหลือดำเนินการนะครับไม่ว่าจะเป็นพนังกั้นน้ำพนันดินนะครับแล้วก็กระสอบทรายนะแล้วเพื่อที่จะสูบน้ำผันน้ำออกมาที่คลองรังสิตประยูรศักดิ์ให้กลับสู่สภาพเดิมโดยเร็วที่สุดนะครับ
ครับผมตอนนี้ธงที่นครรังสิตนี่ครับตอนนี้ธงธงสีอะไรครับผม
ครับตอนนี้ยังเป็นส้มอยู่นะครับอย่างข้างหลังเนี่ยฮะคือโดยโดยสถานการณ์เนี่ยต้องเรียนก่อนว่า เอ่อโดยพื้นที่ในชุมชนเนี่ยเริ่มกลับสู่สถานการณ์ปกติ นะครับแต่ก็ยังมีจุดที่ท่วมขังอยู่แต่ว่าในคลองรังสิตประยูรศักดิ์เนี่ยนะฮะยังมีปริมาณน้ำที่สูงอยู่นะฮะก็อยากให้พี่น้องประชาชนยังเฝ้าระวังอยู่แล้วก็ดูแนวเพราะว่าถ้าเกิดเราในท่อระบายน้ำเนี่ยนะฮะกับ ในคลองเนี่ยสูงเท่ากันเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะระบายน้ำได้นี่คือเป็นสิ่งที่เราต้องกังวลแล้วก็ดูอยู่นะครับ
ครับผมและหลังจากนี้ครับหลังจากที่มีกรมอุตุเนี่ยพยากรณ์อากาศมาว่าวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ดเนี่ยครับจะมีฝนตกหนักเนี่ยครับตอนนี้ท่านนายกได้มีการเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างครับกับในพื้นที่ครับ
คือทุกอย่างเราเตรียมความพร้อมไปหมดนะครับในเมื่อเรื่องของเครื่องจักรเครื่องสูบของเราเนี่ยเรารีเช็คมาแล้วเราก็จัดหายืมมาซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็อย่างศูนย์บัญชาการเราเองเนี่ยตอนแรกเราคิดว่าเราจะปิดวันที่สิบเจ็ดนี้นะฮะแต่ตอนนี้คิดว่าจากการที่กรมอุตุเตือนมาเนี่ยเราจะขยายนะฮะให้ถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเลยนะฮะ
ครับผมแล้วเรื่องของการประสานกับหน่วยงานอื่นที่เราได้มีการทำเรื่องขอยืมสิ่งต่างๆไปนี่เป็นยังไงบ้างครับ
คือตอนนี้นะฮะอย่างที่เรียนเลยว่าตั้งแต่แรกเลยเราก็ขอนะครับไปอย่างปภเนี่ยก็เอามาช่วยอยู่อย่างที่เห็นนะครับแล้วก็อบจก็เอามาช่วยนะครับก็มีกรมชลประทานนะฮะที่เราขอไปตั้งแต่วันที่เก้านะฮะซึ่ง พอเมื่อเช้าผมก็ได้สอบถามไปก็ยังไม่มีการตอบกลับมานะครับผมก็ขอให้ตอบเป็นเอกสารนะฮะว่าอย่างไรแต่ว่าพอเมื่อสักพักเนี่ยก่อนที่จะมาสัมภาษณ์เนี่ยนะฮะก็เลยเพิ่งได้แจ้งกลับมาว่ามีให้เบื้องต้นก่อนสามเครื่องนะครับ นะฮะว่าจะติดตั้งได้เมื่อไหร่แล้วกับสถานการณ์น้ำที่จะมาเนี่ยที่ฝนกำลังจะตกเนี่ยมันจะทันหรือเปล่าเพราะว่าเราขอไปนานมากแล้วฮะนะแล้วก็เพิ่งได้ตอบกลับมาเนี่ยก็เลยรอดูนะแต่สถานการณ์แต่เราเองเนี่ยเราประเมินสถานที่ที่จะรองรับในการที่จะติดเครื่องสูบที่ถ้าเราได้ความอนุเคราะห์จากกรมชลมานะครับเออเราก็พร้อมที่จะติดตั้งเลยนะตอนนี้ก็เราสำรวจรอไว้แล้วครับ